นายดูดิ อาจารย์ส่งงานมาขนาดเนี้ยแล้วข้อมูลเยอะขนาดเนี้ยเราจะทำไงวะ
นั่นดิแล้วต้องส่งคืนนี้ด้วยอ่ะทำยังไงดีตายแน่เลยเรา
ตายจริงๆแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยกำลังเครียดกันอยู่ใช่ไหมครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ
ไอ้ที่บอกมีแอปตัวช่วยดีๆเนี่ยมันจะช่วยพวกเราได้จริงๆเหรอ
ช่วยได้จริงๆครับ NZ Chat รู้จักกันไหม
NZChat ที่พี่ว่าเนี่ย มันจะช่วยยังไงอ่ะ
NZChat คือแอปพลิเคชันที่รวบรวมทุกฟังก์ชันไว้บนแอปแอปเดียว และแต่ละฟังก์ชันก็สุดจะเจ๋งครับ ทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นแชท วิดีโอคอล ลงคลิปวิดีโอสั้น สามารถเขย่าหาเพื่อนได้ไกลถึง สิบ กิโลเมตร ลงขายของก็ได้ครับ และที่กำลังฮิตในตอนนี้ นั่นก็คือ Book เอ ไอ
แล้ว BookAI อ่ะมันดียังไงอ่ะที่บอกว่ากำลังฮิตเลยเนี่ย
Book เอ ไอ คือตัวช่วยในการแก้ปัญหาได้ในทุกๆเรื่องที่เราอยากรู้ ถามอะไรได้หมด คิดอะไรไม่ออก ทำอะไรไม่ถูก ก็ถาม Book เอ ไอ ได้ทั้งวันเลยครับ
เจ๋งว่ะโหลดเลยดิ
NZChat มีครบจบในแอปเดียว ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ฟรีทุกฟังก์ชันการใช้งาน รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ